สวัสดีครับผมเซลส์นพอีซูซุป้ายแดงนะครับ วันนี้นะครับจะขออนุญาตพามาชมรถ ทั้งสองแบบสองสไตล์นะครับ จะมีทั้งแบบสี่ประตูแล้วก็แบบแคปนะครับ สองคันนี้เลยครับ คันแรกนะครับ เป็นสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะเดี๋ยวยังไงผมพามาชมสองแบบสองสไตล์นี้นะครับเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้า ความพิเศษของรถทั้งสองคันนะครับก็คือเป็นโปรโมชั่น ต่างกันหลักหมื่นนะฮะคันนี้นะครับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส ตัวนี้โปรอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ได้ความเป็นสี่ประตูแล้วก็ความพิเศษของรถรุ่นนี้ก็คือเปลี่ยนแม็กจัดทรงให้เรียบร้อย พร้อมติดจอ Android ขนาดเก้านิ้วนะฮะ แต่ว่าสำหรับคันนี้เป็น แคป หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับก็ความพิเศษของรถรุ่นนี้ก็คือเปลี่ยนแม็กจัดทรงนะฮะ มาตรฐานจากโรงงานก็คือมีจอ Android ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้านะฮะคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้ออกรถใช้เงินอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับลองตัดสินใจดูนะครับระหว่างสี่ประตูกับแคปนะครับ มีจอให้ทั้งสองรุ่นเลยคันนี้มีจอมาจากโรงงานเจ็ดนิ้ว ส่วนคันนี้ เป็นจอ Android ขนาดเก้านิ้วนะครับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพามาชมเจาะสเปคกันเลยนะฮะ หนึ่งจุดเก้า เอส สี่ประตูนะครับคันนี้ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เปลี่ยนแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับเป็นแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะฮะ เป็นลาย ที อี ยางขนาดสองหกห้าอ่าโทษนะฮะสองห้าห้า ห้าสิบนะฮะ ด้านหน้าโหลดลงสองนิ้วนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยติดตั้งจอ Android เก้านิ้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวพามาชมกันเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้โปรนี้เลยคันนี้เลย นี่นะครับภายใน ความพิเศษของ จอ Android เก้า นิ้วนี่นะครับเดี๋ยวพามาชมออปชันก่อน หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะคันนี้ ติดตั้งจอ Android เก้า นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลัง นะครับเดี๋ยวลองเทสกล้องถอยหลัง นี่นะครับ พอใส่เกียร์ถอยหลังนะครับมี มีมีภาพทางด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะฮะ จอ Android เก้า นิ้ว สำหรับจอ Android เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็การใช้งานลูกเล่นตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะเยอะกว่าตัวตัวจอ Android ที่มาจากโรงงานนะครับที่เป็นเจ็ดนิ้วนะครับนี่ ความพิเศษของจอ Android ตัวนี้นะครับฟังก์ชันมาครบเลยเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ต่างๆนะครับ ใช้งาน ทัชสกรีนได้เลยนะฮะนี่ มี Play Store อะไรต่างๆมีครบเลยวิดีโอต่างๆมี Facebook ด้วยนะฮะ สำหรับจอ Android เก้า นิ้วที่ติดตั้งอยู่ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะ สกรีนเข้าไปนี่มี YouTube ด้วยนะครับ อ่าพร้อมกล้องถอยหลังนะครับโปร สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส พร้อมจอ Android เก้า นิ้วนะฮะ พร้อมกล้องถอยหลังฟังก์ชันครบๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับจะออกรถแคปดีหรือว่าจะออกสี่ประตูดีนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะฮะ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถรุ่นนี้ได้เลยนะครับ จัดทรงแต่งตามโปรนี้เลย เดี๋ยวพามาชมอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งจะได้ความสปอร์ตขึ้นมานะครับ เป็นรุ่น X Series นะฮะ แต่ว่าเป็นรุ่นแคป นี่ความพิเศษของรถรุ่นนี้มาตรฐานจากโรงงานก็คือมีสเกิร์ตรอบคันนะฮะ แม็กเดิมนะครับจะเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ เปลี่ยนแม็กจัดทรงสไตล์วัยรุ่นเป็น สิบแปด นิ้วเลย จัดทรงโหลดให้เรียบร้อยนะฮะ ออปชั่นภายในนะฮะคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่ประตูหนึ่งเอ่อแคป หนึ่งจุดเก้า X Series นี่ออปชั่นภายใน ตัวขนาดจอจะต่างกันนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์อ่าเป็นจอมาตรฐานมาจากโรงงานนะฮะเป็นหน้าจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับนี่ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth อะไรได้หมดเลยนะครับ ต่อ Wi-Fi ดู Google Map ได้เลยนะครับมีไอตัวนี้เป็นมาตรฐานจากโรงงาน พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ นี่มีกล้องถอยหลังพร้อมเรียบร้อยแต่ว่าอันนี้จะได้จอขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ ได้ความเป็น มาตรฐานจากโรงงานนะครับจอตัวจอตัวนี้มาตรฐานจากโรงงานมาเลยนะฮะ สวิตช์ multifunction นะครับ ตัวนี้ออปชันอะไรต่างๆก็จะดูหรูหราดูเยอะกว่า รุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับแต่ว่า รถรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแคปนะฮะ ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส ใช้เงินออกรถ สามหมื่นเก้าพัน นะฮะ ต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยังไงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ เงินออกรถต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ได้ความสะดวกสบายต่างกันเลยนะครับ จะเลือกเป็นสี่ประตูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาดูรถรอบๆเลย นี่ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะครับสำหรับ แคป หนึ่งจุดเก้า X Series นะฮะนี่มีกล้องถอยหลังให้พร้อม แบบ built-in เลยอันนี้มาตรฐานจากโรงงาน กับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส เปลี่ยนแม็กจัดทรงให้เหมือนกันนะฮะ ความสวยภายนอกอาจจะดูด้อยกว่า แต่ว่าได้ความสะดวกสบายเพิ่มมาเป็นรถสี่ประตูเลยมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับนี่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงกล้องถอยหลัง ก็เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้านะครับ ออกรถ สองหมื่นเก้าพัน กับออกรถ สามหมื่นเก้าพัน นะครับยังไงก็ลูกค้าก็ลองโทรมาพูดคุยปรึกษากับเซลล์นพดูได้เลยนะครับ ค่างวดก็ไม่ต่างกันมากนะฮะ จะเลือกแคปหรือจะเลือกสี่ประตูนะฮะ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเซลล์นพจะลองมาเปรียบเทียบรถรุ่นอื่นๆดูนะครับเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องทางทาง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม